สร้างภาพด้วย AI และนี่คือภาพที่สร้างโดย AI สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาพูดถึงการสร้างภาพด้วย AI เทคโนโลยีนี้กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว และสามารถช่วยให้เราสร้างภาพที่สวยงาม และสมจริงได้มากขึ้น ตอนนี้มีเครื่องมือมากมายที่สร้างภาพด้วย AI และสามารถแปลงข้อความของเราเป็นภาพได้ โดยใช้เพียง prompt prompt ก็คือการเขียนข้อความหรือประโยคอธิบาย สิ่งที่เราต้องการให้ AI สร้างสิ่งนั้นขึ้นมา ยิ่งเขียนละเอียดเท่าไหร่ ก็ยิ่งออกมาชัดเจนใกล้เคียงกับสิ่งที่เราต้องการมากขึ้น ตัวอย่างเช่น พิมพ์ prompt ว่า แมว AI ก็จะวาดภาพแมวให้กับเรา แต่หากต้องการรายละเอียดมากยิ่งขึ้น เช่น เราต้องการภาพที่เป็นแมวนอนอยู่ในกล่อง เราจะพิมพ์ prompt ว่า แมวนอนในกล่อง แต่บางเว็บไซต์หรือบางเครื่องมือไม่เข้าใจภาษาไทย ฉะนั้นแล้วเราอาจจะต้องใช้เครื่องมือ ChatGPT หรือเครื่องมือ Google แปลภาษาในการเปลี่ยนภาษาไทยให้เป็นภาษาอังกฤษ เพื่อที่จะให้ AI เข้าใจสิ่งที่เราต้องการมากยิ่งขึ้น อยากได้สไตล์แบบไหนให้ใส่เข้าไปได้เลย เช่น ทรี ดี Model Line Art Cartoon Photography และนี่คือภาพแมวที่นอนในกล่องแบบ ทรี ดี โดยใช้ prompt ว่า Cat Sleeping in a Box ทรี ดี มาเริ่มสร้างภาพด้วย AI กันเถอะ ขั้นแรก เข้าเว็บ firefly dot adobe dot com จากนั้นคลิก Sign in เพื่อลงชื่อเข้าใช้ เราสามารถเลือกใช้ Gmail Facebook หรือ Apple ไอ ดี ก็ได้เพื่อลงชื่อเข้าใช้ รอสักครู่ กรอกข้อมูลส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นชื่อ นามสกุล วันเกิด และคลิก Continue Agree เลื่อนลงมาด้านล่าง ดูที่คำว่า Text to Image และคลิกปุ่ม Generate หลังจากนั้นคลิกที่คำว่า Skip หรือ Next ก็ได้ ขั้นตอนต่อไปสังเกตด้านล่างจะเจอข้อความคำว่า Describe the image you want to generate ในช่องนี้เราสามารถพิมพ์ prompt ของเราลงไปได้เลย ผมจะพิมพ์คำว่า แมวเดินบนทะเล แล้วคลิก Generate ด้านขวาล่าง ซึ่งทางเว็บของ firefly dot adobe เป็นเว็บไซต์ที่รองรับ prompt ภาษาไทย และนี่คือภาพแมวที่เดินบนทะเล คลิกเพื่อชมภาพขนาดใหญ่ และมีปุ่มให้ดาวน์โหลดนำไปใช้ได้ ที่เมนูทางด้านขวา เราจะสามารถปรับเปลี่ยนสไตล์ของรูปภาพ และปรับเปลี่ยนขนาดของรูปภาพได้ ปรับเปลี่ยนพร้อมและสไตล์ของรูปภาพตามต้องการ เปลี่ยนภาพวาดให้สวยขึ้นด้วย AI เข้าเว็บ คลิปดอป ดอท ซี โอ หลังจากนั้นคลิก Sign in หรือ Sign up เลือกที่ Gmail หรือ Facebook หรือ Apple ไอ ดี เมื่อล็อกอินเรียบร้อยแล้ว เลื่อนลงมาด้านล่าง จะเจอคำว่า Stable Doodle คลิกที่คำว่า Stable Doodle ในหน้านี้เราจะสามารถวาดรูปภาพของเราแล้วให้ AI เปลี่ยนให้สวยขึ้นได้ วาดภาพลงไปเลยครับผม ใส่พร้อมลงไป คลิก Generate รอสักครู่ เราสามารถปรับเปลี่ยนข้อความพร้อมหรือเลือกสไตล์เพิ่มเติมขึ้นได้ ปรับเปลี่ยนจนพอใจ สามารถกดดาวน์โหลดได้ทางเมนูขวาบน สามารถคลิก Edit เพื่อแก้ไขลบพื้นหลังได้ คลิกดาวน์โหลดภาพ และนี่คือภาพหมีสีชมพูที่มีการลบพื้นหลังแล้วครับ เว็บไซต์อื่น ๆ ที่ใช้ AI วาดรูปฟรี สามารถใช้งานบนเว็บไซต์ได้ทั้งบนโทรศัพท์และคอมพิวเตอร์ ลิขสิทธิ์ภาพที่สร้างโดย AI ยังเป็นเรื่องที่มีความซับซ้อนและยังไม่มีกฎหมายที่ชัดเจน ลิขสิทธิ์สำหรับผลงาน AI นั้นยังเป็นเรื่องที่อยู่ในกระบวนการพัฒนาอยู่ และอาจจะต้องอาศัยการเปลี่ยนแปลงในกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับลิขสิทธิ์และทรัพย์สินทางปัญญา เพื่อสร้างเสถียรภาพให้กับการใช้งานผลงาน AI ในอนาคต การสร้างภาพด้วย AI ไม่ยากอย่างที่คิด ขอบคุณที่รับชมครับ